เมื่อสถานการณ์ยังคลุมเครือและขาดความแน่ใจเกี่ยวกับทิศทางของตลาดนะครับ วันนี้เรามาดูบทวิเคราะห์ของ Michael Burry หรือที่เราได้ชมภาพยนตร์ The Big Short ฉะนั้นวันนี้เขาบอกทิศทางของตลาดคริปโตอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เราก็มาเข้าสู่ในเรื่องของการคาดการณ์ตลาดในอนาคตมุมมองของ Michael Burry นะครับ หรือว่าในภาพยนตร์ The Big Short นะครับ ซึ่งเป็นที่โด่งดังมากในปี สองพันแปด เพราะแกแกแทงหุ้นสวนนะครับ ตอนนั้นแกคาดเรื่องของภาวะของเศรษฐกิจที่มันถดถอยลงนะครับ ตอนนี้แกมองยังไงเกี่ยวกับเรื่องของสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ ฉะนั้น Michael Burry ก็ได้มีการโพสต์นะใน Michael Burry Archive นะครับ ในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งมุมมองเนี้ยเขาบอกว่า เฮ้ย ตกลงแล้วตอนนี้ตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเป็นวัวหรือเป็นกระทิงนะครับ เขาก็ได้มุมมองตรงนี้มา แต่ก่อนหน้านั้นผมขอเท้าความหน่อยนะครับ ตอนที่มีการประเอเขาเรียกว่าเผยตัวเลขของ non farm payroll นะครับ แกก็ออกมาโพสต์ว่าให้ขายนะครับ โดยบทความข่าวเนี่ยเขาเขาก็บอกนะครับว่าเป็นไปทางการขายนะครับ ให้หมดนะครับ หมายความว่า อันเนี้ยข่าวมันตีขึ้นมาเอง หมายความว่าตลาดจะลงเหมือนตอนสภาวะตอนนี้นะครับ อย่างแน่นอน บูลลี่ก็เลยพยายามที่จะ จะทำให้ตัวเองเป็นจุดสนใจ อันนี้เป็นบทวิเคราะห์นะ ก็เลยลบนะครับ ข้อความหรือโพสต์ของตัวเองหายหมดเลยนะครับ ไม่ให้คนดูคลิปนั้นนะครับ หรือดูโพสต์นั้น และมีการแกะรายละเอียดที่เข้าใจ และหลังจากนั้นนะครับ ราคาของคริปโตก็กระโดดเข้ามา เนื่องจากคดีความของอีลอน มัสก์นี่แหละ ผมเชื่อตรงนั้นนะ แกก็ทำภาพให้เห็นนะครับ ว่ามันเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ฉะนั้นภาพในตอนนี้นะครับ ก็คือว่า Michael Burry เนี่ยกำลังจะบอกว่าตลาดคริปโตเนี่ยในระยะกลางนะ ยังไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้นนะครับ สินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ย เนื่องจากเราเห็นแล้วนะครับว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับ ดูเหมือนมีการเปลี่ยนท่าที และก็ข้อมูลเกี่ยวกับ Non-Farm ก็ดูเหมือนมีการ พลิกตัวเลขนะครับ ฉะนั้นเขาก็เลยมาดูกราฟที่นำเสนอโดยโบลี่ด้วยกันนะครับ Michael Burry เขาบอกว่าเขามีการเปรียบเทียบอัตราเงินกองทุนของรัฐบาลกลางที่แท้จริงกับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในปี สองห้าสี่สี่ นะครับ และ สองห้าสี่ห้า เขาบอกว่าจะได้เห็นการลดลงของดัชนีอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงควบคู่ไปกับการลดลงของดัชนีตลาดหุ้นนะครับ ดังนั้นบูลลี่ก็บอกว่าความชัดเจนเนี่ยนะครับ ว่าเมื่อธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเริ่มเปลี่ยนนโยบายทางการเงิน เราไม่ควรคาดหวังว่าตลาดทางการเงิน โดยเฉพาะสกุลเงินดิจิตอลจะเพิ่มขึ้นในระยะกลาง อันนี้เขาบอกว่าอาจจะต้องดูในระยะยาวอีกทีนะครับ ซึ่งผมก็บอกท่านผู้ชมไปแล้วนะว่าจุดจริงๆอ่ะคือเดือนพฤษภาหลังจาก เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่จะมีการคุมอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งสุดท้ายคือ ศูนย์จุดสองห้า basis point จุดนี้คือจุดสำคัญที่เราจะวัดนะครับว่าตลาดเนี่ยจะมีทิศทางยังไงต่อ เอาแหละเราให้เห็นภาพตรงนี้นะครับว่าบูลลี่เนี่ยกำลังจะบอกกับเรานะครับว่า อืม อย่าเพิ่งไปโฟโมขนาดนั้นนะครับ กลัวตกรถหรือว่าบอกว่าตลาดจะไปแล้ว ซึ่งผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นปีนะครับว่าถ้าดูสถานการณ์ ศูนย์จุดสองห้า basis point นะตอนนี้ คือพฤษภาเป็นตัวตัดสินนะครับ เขาเลยบอกให้ดูระยะกลาง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าตลาดจะไม่ได้ไปนะ ตลาดนะครับ อาจจะหยุดความร้อนแรงคือ sideway ตลาดคริปโตเนี่ยจะหยุดความร้อนแรงคือยัง sideway ไปตลอดจนถึงเดือนพฤษภาคม อาจจะมีขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราเห็นท่าทีของธนาคารกลางสหรัฐหรือ Federal Reserve แล้วนะครับว่าเขาตั้งใจนะครับเพื่อจะทำให้สินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยอ่าราคาเนี่ยแช่แข็งนานที่สุด คืออาจจะไม่ได้แช่แข็งได้ขนาดนั้นนะครับ คือตลาดยังไงมันก็ไปอยู่แล้วแหละนะครับ สินทรัพย์ดิจิทัลมันควบคุมไม่ได้นะครับ แต่เขาพยายามยื้อให้มันนานที่สุด ซึ่งเราต้องมาดูกันนะครับ ว่าหลังพฤษภาจะเป็นยังไง ณ ข้อมูลตรงนี้นะครับ ซึ่งหลังพฤษภาถามว่ามีโอกาสมูลไหม Bitcoin มีนะ ซึ่งเราต้องดูไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่เราน่าจะได้เห็นอะไรดีๆก่อน halving หนึ่ง อ่า ในเดือนเมษาปี สองพัน ยี่สิบสี่ นะครับ ที่จะเกิดขึ้นเราต้องดูตรงนี้ด้วย เอาแหละข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ นะครับ เราก็ต้องดูทิศทางของตลาดด้วยกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง และเราก็ฝากทุกท่านนะครับ ที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม เรามีกลุ่ม Luna Shiba อะไรด้วย เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ และอย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะ การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า Bitcoin นะครับ Luna หรืออะไรก็แล้วแต่คริปโตจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ หากคุณอยากมีประสบการณ์มือใหม่ อยากเทรดเหรียญต้นน้ำ ไม่รู้จะไปกระดานไหนดี เราแนะนำกระดาน Gate dot io จะเป็นตัวช่วยประสบการณ์ของคุณในการเทรดกระดาน Gate dot io กับเหรียญต้นน้ำ เพราะเหรียญต้นน้ำ กระดาน Gate dot io ถือว่าเยอะที่สุด มีวอลลุ่ม ที่ดีกว่ากระดานหลายกระดาน ชั้นนำ ฉะนั้น Gate dot io อาจจะเป็นคำตอบของคุณในการเล่นเหรียญต้นน้ำ ฉะนั้น วันนี้นะครับผมก็มาแนะนำกระดาน Gate dot io ที่จะช่วยสำหรับเพิ่มประสบการณ์ ในระยะแรกที่คุณลงทุนเหรียญต้นน้ำ แล้ว มัน safety ที่สุด ปลอดภัยที่สุด และบางที ราคาอาจจะพุ่งไปเร็วและปลอดภัยที่สุดด้วย ฉะนั้นเราแนะนำกระดาน Gate dot io เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ก็สามารถไปสมัครได้ต่อจากลิงก์นะครับ คุณก็จะได้ส่วนลด อะไรด้วยนะครับ แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย ก็มีลิงก์ข้างใต้ เราก็ฝากเอาไว้กระดาน Gate dot io